BP CHANNEL ครับจบไปแล้วนะฮะนัดรองสุดท้ายนะครับของเลกแรกนะฮะของฟุตบอลไทยลีกทั้งไทยลีก1ไทยลีก2เลยเอาลีกสูงสุดเนี่ย3คู่วันที่ผ่านมานี่คู่แรกก็ มาน่าเสียดายนะครับแทน แข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยิงมีโอกาสที่จะแซงขึ้นไปนำเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้งแล้วแต่ว่าพลาดไปครับมายิงประตูเนี่ยตอนแรกก็ม้อยมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับยิงได้ ลูกที่150นะในไทยลีกเขาแล้วทำให้เขามีสถิติเนี่ยตอนนี้ตามหลังเอเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับที่ยิงได้มากกว่า10ลูกนะจะไล่ทันแล้วนะก็ไม่รู้จะไล่ทันหรือเปล่านะครับแต่ว่ายิงเรื่อยๆก็มีโอกาสนะครับก็ตอนแรกจะชนะอยู่แล้ว3แต้มอยู่ในมือมาทำหลุดมือไปได้นะครับโดนเชียงรายตีเสมอช่วงนาทีบาปนะทดเจ็บ เสมอกัน 1-1 แบ่งแต้มก็เลยหล่นลงไปเพราะว่าสิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ FC เนี่ยครับ ของอเล็กซานเดอร์กาม่าเนี่ย เอาชนะอุทัยธานี FC ผู้มาเยือนไปได้3-1นะครับก็แซงขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแทนแต่ว่าไอ้เรื่องจะไปเป็น ลุ้นเป็นแชมป์เลกแรกนะไม่หมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าตอนนี้ทีมที่เข้าป้ายเป็นแชมป์เลกแรกไปเรียบร้อยคือบุรีรัมย์นะครับเขามีแต้มห่างถึง7คะแนน แล้วก็เหลือเกมในมือน้อยกว่าอีกต่างหากนะครับ ส่วนที่3นะก็คือราชบุรีนะครับก็ยังเขาเรียกว่าเกาะอยู่ในกลุ่มที่ปีนี้มาแรงนะครับ น่าจะได้ลุ้นกันยาวๆต่อไปในเลกที่2แหละนะนี่คือภาพรวมสรุปของไทยลีกนะครับนัดรองสุดท้ายเลกแรกมา ลีกไทยลีก2นะครับตอนนี้ก็ตามคาดครับทีมที่เข้าป้ายเป็นแชมป์เลกแรกแบบไร้พ่ายเลยนะ เตะไปเล่นไปทั้งหมด16นัดนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลย ทีมนั้นก็คือราศีไตรยูไนเต็ดครับ พวกเขานัดนี้เฉือนเอาชนะทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 1-0 นะครับนำเป็นจ่าฝูงแบบเท่ๆเลยอ่ะนะฮะมีแต้มทิ้งที่2ซึ่งก็เรียกว่าฟอร์มมาแรงเช่นกันคือ BC เทโรหรือโปลิศเทโร FC นั่นเองนะครับส่วนที่3ก็เป็นทีมจากศรีเกษอีกก็คือทีมพี่ครับศรีเกษยูไนเต็ดนะครับของน้าช่วยสมชายจุมก็อยู่หลังอยู่ที่3นะครับก็เป็นนั้นว่าตอนนี้ลีกรองก็มีลุ้นว่านัดสุดท้ายเนี่ยทีมราชาวานอนนะครับ ราศีไตรจะสามารถทำสถิติเป็นแชมป์เลกแรกได้แบบไร้พ่ายหรือไม่นะครับเหลืออีกนัดเดียวนะช่วยกันลุ้นนะครับก็หมด สัปดาห์หน้าจะจบแล้วเลกแรกนะครับเราจะพักกันไปแล้วก็หลังปีใหม่มาเตะทีตอนนี้ก็ลุ้นซีเกมเต็มครับว่าเราจะคว้าเหรียญทองที่รอคอยได้หรือไม่เชียร์เต็มที่ครับบอลไทยลีกนะครับและก็บอลซีเกมครับ